มาครับเพื่อนๆ กะหล่ำผัดหมู ร้อนๆ พร้อมไข่เจียว รอเลยนะครับไปคดข้าวมาสิครับ พร้อมหรือยัง เรียบร้อยปิดเตา เสิร์ฟ ชิมครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ข้าวร้อนๆพร้อมแล้วครับโอ้โหเพิ่งหุงเลยครับ เอากี่ทัพพี เมียบอกขอสองให้สามไป มันไม่อิ่มหรอก ข้าวถ้วยเล็กๆน่ารักน่ารักมาแล้ว พร้อมแล้วคุยเลยเอาไป ทำค่ะมีคนหิว ราดเลยไหม
ไปเลย
ไฮไลท์ของเราอ่ะราดเลย ตักเลย ราดเลย ไม่ใช่ราดลีราดเลยตักไข่แบ่ง อันใหญ่ไปเลยเสิร์ฟเลย ไปแล้วชิม ไปไอเด็กน้อยกินเลย
อืมอร่อย
ชิมไข่ กิน
อืม
เป็นไง เข้ากันไหม
เข้ากันมาก
กี่คะแนน
สิบ
พริกบ้างน้ำพริกน้ำพริกลงรถไฟ ตอนนี้ลงกระหล่ำแทนเอาไป เป็นไง เยี่ยม บ๊ายบาย